สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนนะครับพี่น้องครับผมลุงธัชให้โชค วันนี้ผมมาพบมาเจอพี่น้องของเรา ในงวดวันที่สิบเจ็ดมกรานะครับวันนี้ผมมานำเสนอวิ่งล่างสองตัว ผมชนสองสูตรนะครับงวดนี้ชนสองสูตร เราจะได้เลขวิ่งล่าง เอาสองมาชนสองได้สี่หางสี่หางไปกลับก็จะเป็นแปดหางนะครับพี่น้องครับ เป็นแปดหาง ในแปดหางนี้ผมจะตัดด้วยวิ่งล่างตัวเดียวนะครับ ผมจะเอาวิ่งล่างตัวเดียวมาตัดอีกรอบหนึ่ง ในแปดหางนะครับตัวไหน เอาวิ่งล่างตัวเดียวมาตัดแล้วจะเป็นเลขเด่นทันที มาพี่น้องครับ มาดูกันสูตรนี้จะได้อะไรครับ ฟังคำเตือนเลยดีกว่าพี่น้องครับแล้วเรามารับชมกันครับว่ามันจะได้อะไรสำหรับสูตรนี้นะ สองตัวชนสองสูตรล่างนะครับคำเตือนครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้นะครับคลิปวิดีโอที่กำลังนำเสนอต่อไปนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลช่องของเราครับ สนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีครับ ด้วยความหวังดีจากลุงธัชให้โชคครับ ฝากติดตามฝากกด ไลค์ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจขอบพระคุณมากๆครับ ผมไม่มีโอกาส ได้มาลงนานแล้วครับเพิ่งจะมาลงงวดนี้ครับ ต้อนรับปีหกหกเผื่อ มันจะเป็นแนวทางเผื่อมันจะเข้าครับ จะเริ่ม ลงตั้งแต่สิบเจ็ดมกราไปพี่น้องครับ มาครับ มาดูสูตรที่หนึ่งครับสูตรนี้ผมให้ใช้สิบหน่วยล่างบวกสิบที่สี่บวกหนึ่ง ผลบวกเท่าไหร่และบวกอีกหนึ่งเราจะได้วิ่งสองตัวมาหนึ่งตัว ส่วนสูตรที่สองผมให้ใช้สองคูณสิบที่สี่บวกรหัสศูนย์กับหก เราจะได้สองตัวเหมือนกันเมื่อมาจับคู่ชุดจะได้อยู่แปดชุด มาเริ่มคำนวณจากสิบหกพฤศจิกาเอาใกล้ๆเลยครับอ่าสิบหน่วยล่างครับ สิบครั้งที่สี่ครับบวกกันสามตำแหน่งศูนย์บวกเอ้ย หกบวกสี่เป็นศูนย์ ศูนย์บวกเจ็ดเป็นเจ็ด เราได้เจ็ด บวกอีกหนึ่งได้แปด มาดูสูตรที่สองครับสองคูณสิบครั้งที่สี่ สอง เจ็ด สิบสี่ ได้สี่ สี่มาบวกอีกหกได้ศูนย์ ถ้าจับคู่ชุดพี่น้องครับเราจะได้อยู่แปดชุดได้เจ็ดสี่ สี่เจ็ด เจ็ดศูนย์ ศูนย์เจ็ด และแปดสี่ กับสี่แปด กับแปดศูนย์ กับศูนย์แปด คำนวณจากสิบหกพฤศจิกามาใช้หนึ่งธันวาสามเจ็ดห้าแปดศูนย์ห้าสองตัวล่างออกศูนย์แปด ศูนย์แปดอยู่นี่ครับถูกศูนย์แปดในสี่ตัว มาครับมาดูต่อพี่น้องครับ มาดูต่อทีนี้จะมาถึงงวดวันที่หนึ่งธันวาไปใช้สิบหกธันวานะ สิบหน่วยล่างครับบวกสิบที่สี่ครับศูนย์บวกแปดได้แปด แปดบวกสองได้ศูนย์ ศูนย์ไปบวกรหัสหนึ่งได้หนึ่งเราจะได้ศูนย์กับหนึ่ง สองคูณสิบครั้งที่สี่ครับสอง สองเป็นสี่เราได้สี่ไปบวกอีกหกได้ศูนย์ อ่ะงวดนี้มาชนแบบนี้พี่น้องครับจะชนที่ศูนย์นะ ชนที่ศูนย์ เราจะได้วิ่งศูนย์ก่อนครับอันดับแรกวิ่ง ศูนย์ นี่ครับชนที่ศูนย์ได้วิ่งศูนย์ถ้าศูนย์ไม่มา สองตัวมันจะเหลือแค่ หนึ่งสี่กับสี่หนึ่งเท่านั้นครับถ้ากรณีที่ศูนย์ไม่มา หรือเราจะใช้หมด ก็จะได้ศูนย์สี่ สี่ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ ถ้าชนกันหมดนะครับ ถ้าชนกันหมด จะได้อยู่เจ็ดชุดงวดนี้ เพราะมีเบิ้ลศูนย์ศูนย์ตัวหนึ่ง คำนวณจาก หนึ่งธันวามาใช้สิบหกธันวาพี่น้องครับ รางวัลที่หนึ่ง แปดสี่ห้าศูนย์เก้าสาม สองตัวล่างออกหนึ่งสี่ วิ่งศูนย์ไม่มาจริงๆพอศูนย์ไม่มามันก็จะเหลือหนึ่งกับสี่ มันก็จะได้สองตัวล่างพอมาออกหนึ่งสี่ก็จะถูกชุดหนึ่งสี่ตัวนี้พี่น้องครับมันได้แบบนี้ นี่ ให้วิ่งศูนย์ชนที่ศูนย์ถ้าศูนย์ไม่มามันก็จะออกหนึ่งสี่ทันทีเลย และศูนย์ไม่มาจริงๆออกหนึ่งสี่ มาครับมาดูงวดต่อไปครับสิบหกธันวาครับ สิบหน่วยล่างครับบวกสิบที่สี่ครับหนึ่งบวกสี่ได้ห้า ห้าบวกเก้าได้สิบสี่ สี่ไปบวกอีกหนึ่งได้ห้า สูตรนี้สูตรที่หนึ่งได้สี่กับห้าสูตรที่สองครับ สองคูณหลักสิบครั้งที่สี่ สอง เก้า สิบแปด แปดไปบวกอีกหนึ่งได้เก้า งวดนี้ จะได้อยู่แปดชุด ไม่ชนกันครับจะได้สี่แปด แปดสี่ สี่เก้า และเก้าสี่ และห้าแปด กับแปดห้า กับห้าเก้า และเก้าห้า คำนวณจากสิบหกธันวามาใช้สามสิบธันวาครับ หนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งเก้าหก สองตัวล่างออกห้าแปด ห้าแปดสูตรนี้ถูกเลขห้าสูตรนี้ถูกเลขแปด ห้าแปดนี่ครับคู่ชุดสองตัวแต่ได้แปด ได้แปดชุด แต่งวดสุดท้ายผมจะเอาวิ่งตัวเดียวมาตัดมันจะเข้ากันไหม มาครับมาดูทีนี้จะถึงงวดปัจจุบันสามสิบธันวาไปใช้สิบเจ็ดมกราครับ สิบหน่วยล่างบวกสิบครั้งที่สี่ ห้าบวกแปดเป็นสิบสาม สิบสามบวกสองเป็นสิบห้า บวกอีกหนึ่งได้สิบหก และสูตรที่สอง สองคูณหลักสิบครั้งที่สี่ สี่บวก สองบวกสอง สองคูณครับขออภัยครับ สองคูณสองเป็นสิบสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า สองคูณสิบครั้งที่สี่ สอง สองเป็นสี่บวกหนึ่งเป็นห้า หืมพี่น้องครับ งวดนี้มันจะชนแบบนี้ครับชนที่ห้า เมื่อกี้ชนที่ศูนย์มันไม่มา มันจะมาไหมพี่น้องครับพี่น้องว่าจะมาไหมเนี่ย ถ้าชนกันแล้วมันไม่มามันเหลือหกสี่กับสี่หก อ่ะ ถ้าห้าไม่มานะเหลือหกสี่ และสี่หกนะพี่น้องครับเหลือแค่นี้เหมือนกับงวดนี้ แต่มันจะมาเหมือนงวดนั้นไหมผมไม่อาจที่จะบอกได้ นี่ครับได้แบบนี้ แต่ผมให้วิ่งห้านะครับ ผมว่าหวั่นใจที่ว่ามันน่าจะมานะงวดนั้นมันไม่มาถ้าไม่มามันก็จะเหลือสี่หกกับหกสี่เท่านี้แหละ ถ้ามันไม่มาก็จะเหลือสี่หกกับหกสี่แต่ผมให้วิ่งห้า วิ่งห้า แล้วผมจะเอาวิ่งตัวเดียวมาพี่น้องครับทีนี้ อ่ะนี่คือวิ่งตัวเดียว ที่ผมลงอยู่ช่องหลักครับ ช่องลุงธัชสุดเล็กพารวย งวดวันที่ หนึ่งพฤศจิกาได้วิ่งหกออกหกสี่ตัวเดียว งวดสิบหกพฤศจิกาได้วิ่งแปดออกศูนย์แปดอ่ะ ถ้าเรามาประกบกันแบบนี้ ได้วิ่งแปดมาชนสูตรนี้ครับมาชนสูตรนี้วิ่งที่แปด นี่ครับแปด อ่ะผมขยับมาแบบนี้ดีกว่า นี่ได้วิ่งแปดครับ และมาออกศูนย์แปด พอมาวิ่งชนกับอีกสูตรนี้ จะได้ แปดสี่สี่แปด แปดศูนย์ศูนย์แปด ก็ประหยัดลงมาถูกศูนย์แปดพี่น้องครับ และงวดต่อมาครับ สูตรนี้ได้วิ่งศูนย์กับหนึ่ง สูตรนี้ได้วิ่งหนึ่งพี่น้องครับ วิ่งหนึ่ง หนึ่งก็จะมาชนกับสูตรนี้ แต่สูตรนี้สองสูตรนี้มันชนกันที่ศูนย์ แต่พอเอาสูตรนี้มาชนสูตรนี้ได้ที่หนึ่ง นี้มันจะมีอยู่สองกรณีถ้าได้แบบนี้พี่น้องครับ ถ้ากรณีที่ศูนย์สองสูตรนี้ เอามาชนสูตรนี้จะได้หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ถ้าหนึ่งสูตรนี้มันชนกันแล้วมาชนวิ่งชนฝั่งนี้จะได้หนึ่งสี่ สี่หนึ่งเท่านั้น และมันก็ออกหนึ่งสี่พี่น้องครับ และศูนย์ไม่มามันจะออกหนึ่งสี่มันก็จะมาเข้าตัวนี้หนึ่งสี่จะเหมือนงวดนี้เป๊ะเลยครับ และงวดต่อมาครับ สูตรวิ่งตัวเดียวของผมได้วิ่งแปดครับ ได้วิ่งแปดสูตรนี้ได้สี่กับห้าสูตรนี้ได้แปดกับเก้ามันจะมาชนแปดตัวนี้พี่น้องครับ มาชนที่วิ่งแปดสูตรที่สองนี้ พอแปดมาฝั่งนี้เราก็จะมาชนแค่แปดห้ากับแปดสี่ก็จะประหยัดลงไปอีกสี่ตัวพี่น้องครับ แทนที่เราจะได้แปดตัว เราก็จะเหลืออยู่แค่สี่ตัวคือแปดห้า ห้าแปด แปดสี่ สี่แปดและออกห้าแปดครับ และงวดปัจจุบันพี่น้องครับนี่มันได้แบบนี้ทีนี้ มันไม่เข้ากันแบบนี้ แล้วสูตรนี้มันชนกันที่ศูนย์เอ้ยชนที่ห้าครับสองสูตรนี้มันตัดกันที่ห้าแต่สูตรวิ่งตัวเดียวมันไม่ มันไม่ถูกตัวไหนครับทีนี้มันไม่ไปชนกับเขาได้ ความเป็นไปได้สูงที่ถ้าวิ่งห้ามามันชนที่ห้าถ้าเกิดห้ามา มันก็จะมาเข้าห้าศูนย์ศูนย์ห้าทันทีพี่น้องครับ ถ้าตัด ถ้าสี่กับหกมาแสดงว่าตัวนี้ผิด ถ้าห้าไม่มามันจะเหลือหกสี่สี่หกจะเหลือสี่หกหกสี่ก็แสดงว่าสูตรนี้ผิดถ้าออกสี่หกแต่ถ้าสองสูตรนี้ชนกันที่ได้วิ่งห้าถ้าเกิดห้ามาเอามาวิ่งชนศูนย์ตัวนี้จะได้ศูนย์ห้ากับห้าศูนย์เท่านั้นพี่น้องครับ จะถูกทั้งสามสูตรถ้าออกศูนย์ห้าห้าศูนย์นะ อ่ะเพราะฉะนั้นก็จะได้ศูนย์ห้า ชนตัวเดียวแล้วได้ศูนย์ห้ากับห้าศูนย์พี่น้องครับ นี่ได้ตามนี้ครับ อ่ะอยู่ที่พี่น้อง ถ้าชอบเหมือนผมค่อยนำไปใช้นี่คือคำเตือนครับ งวดนี้ วิ่งตัวเดียวได้วิ่งศูนย์เอามาชนวิ่งสองตัวมาหนึ่งตัวสองสูตร สองสูตรนี้ชนกันที่ห้า เอาศูนย์มาวิ่งชนห้าจะได้ศูนย์ห้ากับห้าศูนย์ ถ้าศูนย์ไม่มา กับห้าไม่มาจะออกหกสี่แค่นั้นครับอ่ะพี่น้องเลือกเอา มาครับสูตรนี้เดินทางมาถึงแค่นี้ก่อนจะจากกันขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคนครับงวดนี้ขอให้โชคดีครับทริปนี้วันนี้สวัสดีครับ